ศึกดาร์บี้วัดไทย เทพศิรินทร์ชนะสวนกุหลาบ สาม ประตูต่อ หนึ่ง ศึกเอลกลาซิโกบอลนักเรียนคู่แรกจบไปแล้ว เทพศิรินทร์การันตีเข้าชิงชนะเลิศ ส่วนสวนกุหลาบการันตีตกรอบไปชิงที่ สาม โดยเกมนี้มีสตาร์ดังเข้ามารับชมด้วยศิษย์เก่าเทพศิรินทร์ครับ พี่บอยพีซเมเกอร์ศิษย์เก่าสวนกุหลาบมีพี่นุกจักรพันธ์ไพสุวรรณครับนักเตะทีมชาติไทย แล้วก็มีนี่พี่ปิ๊ดบอดี้สแลมครับสวนกุหลาบ แล้วเอลกลาซิโก้ก็เดือดสมชื่อจริงๆนะสวนกุหลาบโดนไปถึง สอง ใบแดง เพราะว่าก่อนเกมเนี่ยแผนการเล่นของสวนกุหลาบคือ สี่ สี่ สาม ผู้เล่นเกิน <laughs> แผนของท็อดเบอร์รี่เราเล่นไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวขึ้นผิด เทพศิรินทร์นำก่อนจากจุดโทษในครึ่งหลังครับ แล้วก็เป็นรุสกียิงเข้าไปนำก่อน หนึ่งศูนย์ จากนั้นเทพศิรินทร์ต้องเรียกว่าเป็นเทพลูกนิ่งครับอาร์เซนอลแห่งจตุรมิตร ยิงฟรีคิกโค้งเข้าไปสุดสวย นี่น่าจะเป็น Goal of the Tournament ของจตุรมิตรได้เลย เท่ากับจนถึง สอง ประตูต่อศูนย์ตรงนี้เนี่ยรวมกับเกมอัสสัมชัญสามประตูครับมาจากฟรีคิกจุดโทษแล้วก็ฟรีคิก จากนั้นสวนกุหลาบตีตื้นได้จากธีรเทพรัฐาพลนะ คนนี้นี่คือนิวธีรศิลป์นะติดทีมชาติไทยชุด ยู สิบเจ็ด ไปด้วยยิงไกลนอกกรอบเขตโทษยิงเลียดเข้าเสาแรกเนี่ยดูดิเจ้าตัวหน้าเหมือนธีรศิลป์แดงดามากนะ สุดท้ายเนี่ยสวนกุหลาบโดน สอง ใบแดงไปมีเหลืองที่ สอง กับใบแดงโดยตรงของธีรเทพรัฐาพลนะไปเสียบเข้าตัวของเทพศิรินทร์จ่าๆแบบนี้ สวนกุหลาบ เก้า คนก็ไม่รอดครับ โดนฝังไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง จากปวลิตบุญมาเลิศตัวเก่งของเทพศิรินทร์ขวางสนามมาแล้วพักอกครับ แล้วแปเล่นทางเสาไกลครับ โอ้โห ดีใจท่านี้อย่างเท่ นั่นทำให้เทพศิรินทร์เก็บได้ หก แต้มเต็ม และสวนกุหลาบไม่มีสักแต้มเดียว เทพศิรินทร์การันตีเข้ารอบไปสู่รอบชิงแล้ววันเสาร์ส่วนสวนกุหลาบชิงที่ สาม จองแล้ว หนึ่ง ที่ รอดูดาร์บี้แมตช์วัดฝรั่งนะ กรุงเทพคริสเตียนเจอกับอัสสัมชัญที่เตะตอนนี้ สี่โมงเย็นอัสสัมต้องมีแต้มเท่านั้นเพื่อยื้อชีวิตลุ้นเข้าชิงกับเทพศิรินทร์ให้ได้ ส่วนกรุงเทพคริสเตียนถ้าชนะการันตีเข้ารอบเลยอัสสัมก็การันตีตกรอบเหมือนกันถ้าแพ้ แต่ที่แน่ๆเกมต่อไปอัสสัมเจอสวนกุหลาบสวนกุหลาบโดนใบแดงไป สอง ใบ แล้วก็มีติดโทษใบเหลืองครบ สอง ใบอีก หนึ่ง คน หายไป สาม ตัวหลักก็ไม่รู้จะเป็นการหวานเจี๊ยบหรือเปล่านะ <laughs> รอลุ้นมีแต้มเต็มตัว